เจ้า เอ้ยสีเขียว Come on baby นายจะไปไหนนะโอ้ย ตายยัง ตายแล้วนะ เราจะตามเพื่อนไปกันนะครับตัวนี้แล้วเราไปแล้วกันนะครับเราไปแล้วนะครับ อ๋อสีน้ำเงินแตกแล้วเรียบร้อยครับ พี วี พี ครับ พี วี พี ไอตัวนี้ครับไปไหนแล้วครับเอาตายหมดแล้วครับเหลือหนึ่งคนครับอยู่ไหนแล้วครับอยู่ข้างบนครับ อ้าวสีแดงแตกจังหวะนี้จังหวะนี้สีแดงแตกไปแล้วนะฮะ เฮ้ยสีเหลืองเรายังโหดเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ย โกเลมสีแดงนี่เอาสีแดงเหลือคนเดียว สีแดงเหลือคนเดียว สีแดงเหลือคนเดียวแล้ว สีแดง เรียบร้อย จี จี โอเค ไปกันต่อ บล็อก หกสิบสี่ ชึบชึบ ตังเหลือซื้อบล็อกเพิ่ม โอเค ไปละ เพื่อนคุมเตียงให้ดีๆนะเพื่อน มาแล้ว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  ลงไปซ้าลงไปซ้ายน้องลงไปซ้า สีเขียวสีเขียวสีเขียว เก็บไปอีกหนึ่ง Yellow man Yellow man ลงมาสิเพื่อน นายจะรออะไร ลงมาดิเพื่อนนายรออะไร เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วลงมาแล้วมันลงมาแล้ว จังหวะนี้ พี่เก็บไปสี่คิวแล้วไม่ได้มันต้อง perfect มันต้อง perfect ทุกอย่างมันต้อง perfect โอ้ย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  โอ้ย ตายไปอีกหนึ่งฮะ ท่านแน่ เห็นนะว่าทำอะไรอยู่ กลับทำไมเหรอ ว้าย เรียบร้อยฮะ กลับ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  กลับกลับไปแล้วจ้า จังหวะนี้เราได้มาหนึ่งเตียงแล้วจังหวะนี้ ตาย เออ กระจกมันเท่าไหร่ สีเขียวแตก โอเค ยังโอเคอยู่ สิบสองไอรอน เพื่อนเร็ว เพื่อน เพื่อนเร็ว เพื่อนเร็ว เพื่อน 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 สวย โอเค แม่เล่นลิ้น เล่นลิ้น เล่นลิ้นเลยเนี่ย เล่นลิ้นเลยอ่ะ อืม ดวง มันจะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ ตีกูจังเลย เชื่อ โอ้ย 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 หนี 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 ไม่ไหว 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 หนีแล้ว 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 ไม่ไหว ไม่ไหว อู้ไม่ตายอะไรวะ ล่องหนนั่นไหนอะ สปีดอะ โหยเอ็มรอเอ้ยมีเอ็มรออยู่ จุ๊บ อืม Jump V potion speed potion ซื้อมาเลยแล้วกัน Jump V potion เอ้ย ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้ ลงไป โอ้ย โอ้ย โอ้ อ้าว อะไรวะ เอ้าล่องหนเอ้า เออ